SIAM PREMIUM OUTLET การออกแบบจุดเด่นด้วย canopy ที่ผสมผสานกับน้ำพุได้อย่างลงตัว SIAM PREMIUM OUTLET ถูกออกแบบให้เป็น OASIS ของประเทศไทย กับการดีไซน์อารยสถาปัตย์ที่เน้นสภาพแวดล้อมภายนอกอาคารให้โดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งจุดเด่นของการออกแบบโครงการแห่งนี้อยู่ที่ canopy ที่ทำจากวัสดุเสมือนหวายและไม้ไผ่ ที่สอดประสานเป็นซุ้มสุดเก๋ เพิ่มความร่มรื่นให้กับบริเวณลานน้ำพุในโครงการ ให้มีความโดดเด่นและสวยงาม โดยทางโครงการเลือกใช้วัสดุจาก Buzon ในการปรับยกระดับพื้นบริเวณลานน้ำพุทั้งหมด ซึ่งจุดเด่นของ Buzon นั้นก็คือแข็งแรงทนทาน ที่สำคัญสามารถประยุกต์ใช้ในงานกับวัสดุต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เพราะมีอุปกรณ์สนับสนุนมาตรฐานอย่างครบครัน โดย Buzon มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะให้คำแนะนำในการใช้งาน และให้คำปรึกษาการติดตั้ง ในส่วนของบรรยากาศในโซนต่างๆ ก็ยังคงเอกลักษณ์การดีไซน์โดยศิลปะไทยไว้ได้อย่างโดดเด่น โดยไม้เทียมกรุผนังและฝ้าภายนอก เพิ่มความทันสมัยด้วยการเล่นเส้นขอบจาก Aluminum Composite Panel วัสดุจากแบรนด์ MAONE และแบบเคลือบสีชนิดใช้งานภายนอก PDVF เพื่อความสวยงามเรียบเนียนไปกับตัววัสดุอื่นๆ ที่สำคัญทนทานมากๆครับ การออกแบบและการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้างทั้งหมดนี้ทำให้ SIAM PREMIUM OUTLET โดดเด่น สวยงาม เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการช้อปปิ้ง พักผ่อนหย่อนใจ ที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไทย luxury เป็นอย่างมากครับ หากท่านใดสนใจวัสดุอื่นๆจากแบรนด์ Buzon และ MAONE สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wasadu.com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข้อมูลและการเลือกใช้วัสดุในแต่ละโครงการ วันนี้วัสดุทีวีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ